อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อผู้สาวสองสาวเนี่ย นี่สาวสองสาวล้างถ้วยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ้าว จุ่มได้หนีแล้วอ้าว้
อุ ยเบิ่งเบิ่งเก่งเก่งเก่งนะคะโอ้โห นายขอดูหน้าหน่อยแล้วใครขยันว้าวเก่งจังเลย โอ้ใครสอนเนี่ยใครบอกเนี่ย
แม่มัด
โอ้เก่งจังเลยเนี่ยปีใหม่จ้ายกมือหน่อยค่ะ
ปีใหม่
โอ้เก่งจังเลยเนี่ย
ปีใหม่ไม่รู้ว่าล้างตอนไหนก็เลยปีใหม่ก็เลยล้างเอง
นี่ชุดเจ้าหญิงเด้อค่ะมาล้างถ้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าหญิงสองสาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อน่ารักที่สุดในโลกเลยมาล้างถ้วยให้คุณแม่เด้อค่ะเด้อนี่จ้านี่จ้าน่ารักน่าภูมิใจมากค่ะ รักจุ๊บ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  ว้าว